มากันที่เรื่องราวการประท้วงทางฝั่งฮ่องกงกันบ้าง
โหช่วงนี้ผมดูข่าวก็ห่นักที่สุดในในรอบหลายๆปีของฮ่องกงเลยนะครับ
ใช ถูกต้องแต่ว่าประเด็นของเราจะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะคะ ประเด็นของเราจะเป็นการประท้วงของเจิ้งจื้อเหว่ยค่ะ ที่ประท้วงสถานีโทรทัศน์ TVB ค่ะ
在录得七亿元盈利的情况下，大刀阔斧裁员五十人。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็เล่านิดนึงเนอะบอกว่านอกจากที่เขาจะมีการประท้วงต่อต้านรัฐบาล
据说年底前还有另一波裁员潮。
จีนในเรื่องของแนวคิดการเลือกตั้งผู้ปกครองเขตพิเศษปกครองฮ่องกงเนี่ยนะคะก็คือเป็นประเด็นร้อนในส่วนของการเมืองแหละแต่ในส่วนของคนดังในวงการบันเทิงนี่นะคะก็มีการประท้วงสถานีโทรทัศน์ทีวีบีค่ะที่มีการ lay off พนักงานออกเป็นจำนวนถึงห้าสิบคนเพื่อรักษาสถานะทางการเงินเอาไว้โดยในตอนนี้นะคะเจิ้งจื้อเหว่ยค่ะ
T V B 员工在九月二十五号发起穿黑衣行动，抗议高层毁人饭碗和打压员工士气。原以为这些跟公司对着干的事情，只有一些接近的幕后边缘人才会参与，没想到演艺界大哥曾志伟也身体力行。当天他在澳门出席台庆活动时，就特意穿上黑衣服声援被裁员工。
นักแสดงรุ่นเก่าของวงการหนังฮ่องกงก็
作为一个
แต่งชุดดำนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการสนับสนุนพนักงาน
T V B 二十多年的老前辈来讲，我当然是不想看见的，因为
ทีวีบีที่ทำการประท้วงนะคะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์
我常常都在强调香港
TVB ที่บริหารงานผิดพลาดจนขาดทุนแต่กลับมาไล่พนักงานออกอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ
已经很难得有一个电视台几千年这么多人，就好像一个大家庭一样。每次我回去，我心都在想，
โดยเจิ้งจื้อเหว่ยนะคะเผยว่าเขาคิดถึงยุครุ่งเรืองของ TVB ในสมัยที่เซอร์รันรันชอลเนี่ยนะคะเป็นหัวเรือใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ทีวีบีมากเพราะตอนนั้นเนี่ยนักแสดงทีมงานแล้วก็พนักงานทุกคนได้รับความยุติธรรมจากทางสถานีมาโดยตลอดส่วนเจิ้งจื้อเหว่ยเองนะคะก็เคยร่วมงานและเป็นนักแสดงให้กับทาง TVB มานานกว่ายี่สิบปี
这个真的是我除了家里以外，就是我另外一个家。当你看到家里人被炒鱿鱼，你是觉得有点而且又不是生意不好，又赚七个多亿，那何必要要把一些已经第一份工
除了即将退休的老员工惨被开刀，
แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยทีวีบีกลับมา lay off พนักงานออกอย่างไม่เป็นธรรม
曾志伟大爆有些换命的员 工也不能幸免，暗示现任 T V B 高层无情无义。
ซึ่ง ถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
有传T V B 之所以出现裁员行动，
โดยตั วเจิ้งจื้อเหว่ยก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าการประท้วงครั้งนี้เขาไม่กลัวนะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีให้
是因为高层之间发生了内斗，对此曾志伟表示不清楚。
应该
กับทาง ที วี บีมา
在T V B，然后明年他要退休了，
เนี่ย จะสั่นคลอนเพราะเขาเชื่อมั่นในความถูกต้องมากกว่าค่ะ
都被炒掉，炒讲，你心里有点难过。
用户全娱乐澳门报道。
คนจริง
ผมชอบการแสดงเขามากนะ
เนาะ อืม
คือเขาเป็นคนที่แบบเมื่อก่อน ที วี บี อ่ะคุณเวลาเราดูหนังจีนสากลเนี่ยคือ
ค่ะ จะต้องมีคนนี้ตลอด
คนนี้ตลอดและบทบาทก็จะสุด
ใช่นะคะ
ว่าต้องอยากดูอีกอืม
แหมเรื่องนี้พี่ปอก็ต้องอยากดูแน่เลย Crouching Tiger Hidden Dragon ภาคสอง
เรื่อง อ่า
อืมแต่ตอนนี้กำลังมีปัญหาแล้วนะคะกับ
ครับ
Netflix นะคะด้วยความที่ว่าเขากำลังจะเข้าใช้ใน Netflix ค่ะดังนั้นเนี่ยนะโรงภาพยนตร์ต่างๆก็เริ่มไม่พอใจค่ะกลายเป็นเรื่องที่น่าจับตาในขณะนี้นะคะเพราะภาพยนตร์เรื่อง
อืม
Crouching Tiger Hidden Dragon The Green Legend ที่กำลังจะทำประวัติศาสตร์เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องแรกที่ออกฉายทางโรงภาพยนตร์พร้อมกับฉายทาง Netflix ผู้ให้บริการสื่อบันเทิงทางอินเทอร์เน็ตชื่อดังของอเมริกาค่ะหลังจากสานต่อตำนานภาพยนตร์ Crouching Tiger Hidden Dragon ของผู้กำกับอังลี่โดยภาคสองนี้เนี่ยนะได้ปรมาได้ปรมาจารย์คิวบูอย่างหยวนหวูปิงนะคะเป็นผู้กำกับโดยมีกำหนดออกฉายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพั พันสิบห้า โดยล่าสุด Netflix ก็ประกาศแล้วนะคะ บอกว่า Crouching Tiger ภาค สอง นี้จะเป็นภาพยนตร์ยักษ์เรื่องแรกที่จะฉายแบบชนโรงทาง Netflix พร้อมๆกับโรงภาพยนตร์ในระบบ IMAX ค่ะ โดยหลังจากนี้ก็จะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อีกหลายเรื่องที่จะฉายทาง Netflix แบบชนโรงตามมาเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามการตกลงดังกล่าวกำลังสร้างความไม่พอใจให้กับเครือโรงหนัง เพราะจะเป็นการทำลายระบบฉายภาพยนตร์ทำให้ล่าสุดนะคะ เอ เอ็ม ซี เครือข่ายโรงภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาก็ได้ออกมาประกาศบอยคอตหนังเรื่องนี้ เพื่อประท้วงการนำไป
A M C Theaters has joined the country's two other largest chains in slamming a plan to release the Crouching Tiger, Hidden Dragon sequel directly on Netflix and in select IMAX locations,
ฉายช่องทาง อื่นๆที่ไม่ใช่โรงภาพยนตร์ ซึ่ง ก็ต้องติดตามกัน ต่อไปว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อ รายได้ของหนังอย่างไรถ้าเกิดสมมติว่ามีการบอยคอตเกิดขึ้นจริงๆค่ะ
saying it won't play the film in any of its IMAX venues. A M C's boycott is especially
คือก็ต้องอธิบายก่อนว่า Netflix เหมือนแบบเป็นให้การให้บริการดูหนังแบบออนไลน์เป็นแบบสตรีมมิ่ง
เออ
และคิดดูคุณอยู่บ้านคุณดูได้ทีหนึ่งสิบคนทั้งครอบครัวไม่ต้องเดินทางไม่ต้องซื้อบัตรอย่างเงี้ย
ทั้งครอบครัว เออ อ้าวแล้วอย่างนี้มัน
เฮ้ยโรงหนังก็แย่เลยสิ
อ่าถูกก็แต่ว่าเขาขายสองทางถูกปะล่ะเขาขายที่โรงภาพยนตร์ด้วยแล้วออก
ใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่โรงภาพยนตร์เป็นคนเสียเปรียบไงคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือคนดู
อ่ะถูก อ่าใช่
ใช่ไหมเขาก็เลยไม่ยอมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะจบไม่สวย
ใช่ อืม ครับผม
อืม
ไม่รู้เขามาตรการเหมือนเมืองไทยวะนะ
ค่ะ
ที่ได้คนละครึ่งอะ
อ่า
ระหว่างเจ้าของหนังกับทางโรงภาพยนตร์นะห้าสิบห้าสิบนะฮะ
น่าจะถูก